ข่าวดี นายกสั่งคลังพิจารณางบประมาณช่วยเหลือเกษตรกร และโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรง กลุ่มไหนจะได้รับการช่วยเหลือบ้าง ไปเช็คกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมีข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันค่ะ ขณะนี้กระทรวงการคลังได้รับนโยบายเร่งด่วน ให้รีบสรุปพิจารณาหางบประมาณ ช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวและปลูกยางพารา โดยกระทรวงการคลังจะสรุปและเสนอคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ก่อนไปรับฟังรายละเอียดนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้คนละหนึ่งไลค์กับคลิปนี้กันด้วยนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีการปรึกษาหารือในเรื่องโครงการต่างๆของรัฐบาลนะคะ และหนึ่งในโครงการค่ะ นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการคลัง จัดหางบประมาณเพื่อมาช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็ยางพาราด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความในเพจ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ด้วยข้อความว่า พี่น้องประชาชนที่รักครับ ผมมีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพ รวมทั้งการแพร่ระบาดของโควิด และน้ำท่วม น้ำแล้ง จึงได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งหางบประมาณมาให้พี่น้องเกษตรกรในโครงการต่างๆ เช่น โครงการประกันรายได้ข้าว โครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าว โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการข้าวเพื่อช่วยเหลือเรื่องต้นทุนการผลิตข้าว โครงการประกันรายได้ยางพารา โครงการประกันรายได้ปาล์มน้ำมัน ซึ่งวันนี้ผมขอแจ้งให้ทราบว่ารัฐบาลสามารถจัดสรรเงินให้ความช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้เพิ่มเติมอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยจะเสนอให้ที่ประชุมครม.อนุมัติในวันอังคารหน้า อังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นก็จะมีการเบิกจ่ายผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส ถึงบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรง สำหรับรายละเอียดขอให้ติดตามข่าวสารจากทางภาครัฐอีกครั้งครับ เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับข่าวสารที่นำมาแจ้งให้ทราบกันในคลิปนี้ นับว่าเป็นข่าวดีกันเลยทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วก็ยางพารา เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันต่อนะคะว่า วันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ครม.จะสรุปและอนุมัติมาตรการใด และมาตรการนั้นจะเป็นลักษณะใดที่ออกมาช่วยเหลือเกษตรกรค่ะ ท่านสามารถติดตามข่าวสารทางภาครัฐได้ที่ช่องข่าวจริง Channel ช่องนี้ได้เลยนะคะ เพียงแต่ท่านกดติดตามกันไว้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ เมื่อทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาตรการเยียวยา พี่น้องชาวเกษตรกรจะได้รับข่าวสารนั้นก่อนใครสำหรับคลิปนี้หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์ค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อข่าวสารกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ